วันนี้ขอให้ชีวิตทำมาหากินคล่องคล่องเสียทีนะโยม อย่าให้ชีวิตติดขัดอะไรมากนักเลย แต่ขอให้ทำใจของเราให้อย่าติดอย่าขัด อย่าไปขัดอกขัดใจอะไรกับเรื่องเดิมๆเก่าๆ เรื่องของคน เรื่องของงาน เรื่องของชีวิต เรื่องของความหลังแต่ไหนแต่ไรมา ทำใจคล่องคล่องขอให้ทำมาหากิน เจริญคล่องคล่องเสียที อย่าติดอย่าขัดอย่าสะดุดอะไรเลย ให้ชีวิตราบเรียบเสียที ติดขัดมาเยอะแยะมากมายเหลือเกินแล้ว แต่ต้องเริ่มต้นจากการทำใจให้คล่องคล่องเสียก่อน ทำใจอย่าไปข้องหมองใจ อย่าไปติดใจ อย่าไปโวยวาย อย่าไปเอะอะ อย่าไปอะไรกับโลกนี้มากมาย ก็มันก็มีเพียงแค่การเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เรื่องอะไรที่ผ่านไปแล้วก็ให้ผ่านไปเสีย อะไรที่ยังมาไม่ถึงก็อย่าไปกังวลใจ จนกระทั่งจิตเรามันติดมันขัดมันข้องหมองใจกับเรื่องของอดีตเรื่องของอนาคต พระพุทธเจ้าให้เราเอาจิตไว้กับปัจจุบัน ดูปัจจุบันเห็นการเกิดดับ ให้จิตได้ทำงานได้ฝึกฝน จนกระทั่งจิตไม่ยึดติดกับอะไรที่มันจะเป็นทุกข์ต่อหัวใจตัวเองอีกเลย วันนี้ขอให้ทำมาหากินคล่องคล่องเสียทีนะโยม อย่าติดอย่าขัดอะไรเลย ทำใจให้คล่องคล่อง อย่าทำใจให้บิดเบี้ยว อย่าทำใจให้ติดให้ขัดอะไร ทำมาหากินเจริญเสียที คล่องคล่องเสียที ให้ชีวิตนับจากนี้ ดีวันดีคืน ดีขึ้นทุกวัน เจริญเจริญด้วยกันทุกคนทุกคน อายุวัณโณสุขังพลัง ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ